เธอจับมือฉัน และมองตาฉันใน กอดกันเธอ Hi หน้าคู่เดิมของเธอ ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่บอกไม่บอกให้เธอว่า เธอ รักฉัน ส่งยิ้มให้กันขอบคุณครับทุกคนทุกคนยังไม่นอนเลย มาดึกมากใช่เพิ่งถึงห้องแล้วก็แบบเพิ่งเคลียร์แบบ เก็บห้องไปแป๊บหนึ่งครับ ใจของเธอ ที่ฉันยังคงรู้สึก ครั้งแรกทุกที่เจอกัน โดยตรงนั้น ที่วันนี้พอดแคสต์เรื่องอะไรดีคะได้หมดเลย ไม่อาจจะย้อนขึ้นมาอุ๊ยเอาพี่ใหม่ก็ไลฟ์เหรอ พี่ใหม่อาบ น้ำเร็วมาก
Why are you not going to sleep?
เดี๋ยวหนูมาไลฟ์แป๊บเดียวครับ
Why are you not going to sleep?
I will I will
I know you will, but what time?
เอ่อไม่เกินตีสองค่ะ
Why are you still live?
มันสิ้นแล้ว
Where's Benji?
เบนจี with her ป๊าป๊า
Really?
อยู่กับ her family and I think she's so sleepy right now because ตีหนึ่งครึ่ง
Uh, how do you know? Because what? one p m?
Yeah, one a m yes.
Because ตีหนึ่งครึ่ง Today อ่ะ you อ่ะ not joy เลยอ่ะ
จอยหนูสนุกนะแต่หนูว่าชอบทำอย่างอื่นไปด้วยค่ะ
you you ล้างจานอย่างเดียวเลยอ่ะ
<laughs> หั่นส้มหั่นส้มหั่นเชอรี่หั่นเชอรี่
รับจ็อบเหรอ รับจ็อบเหรอ
ว่าหนูมันมันติดค่ะเหมือนแบบว่าพออยู่บ้านเวลาอยู่บ้านเวลาทำอะไรหนูก็จะต้องทำด้วยเป็นคนแบบจัดจัดเป็นคนเก็บเก็บเป็นคนทำทำอะไรเงี้ย อุ้ย
Oh my god ไม่หลับไม่นอนเลิศทำไมไม่นอนกันอ่ะ นี่คือทุกคนรู้ว่าใครเป็นคนออกจากบ้านพี่คนสุดท้าย
ใครคะ
ให้ทาย
ใคร
อัตตา
ใช่เหรอ
อ่ะอายว่าอาต้าค่ะลุงวะ
ไม่หนูคิดว่าพี่น้
จีนส์
จีน
ำอ๋อเหรอ อุ้ยตายละ
เพราะหนูถามจีนแล้วว่าจะกลับกี่โมงจีนบอกว่า until the last one
เอ้ย
Oh my god จีนแบบไปได้เรื่อยๆอ่ะ I'm so impressed.
ใช่ อ๋อก็ตอนแรกก่อนหนูกลับเขาบอกว่าเ
กลับไปยัง
ขาอยู่กันถึง
Yes, he has to go.
ตีสี่
He's still here and I was I walking to him and I say, "I'm sorry, Jeans, I have to sleep."
โอ้ยสงสาร
สงสารอะไรเนี่ยไอวันนี้เบิ้ลไม่จอยเลยเนาะมีแต่แป้งอ่ะแป้งจอยมาก
หนูจอยนะ
เบิ้ลจอยแล้วเบิ้ล she serve อยู่แม่ she serve อยู่อย่างนั้น
เนี่ยคำว่า she serve มันเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ she serve แบบ literally serve
แบบ she serve จริงๆอ่ะคือเสิร์ฟเลย
เสิร์ฟเลย
So what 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 we have to say, Merry Christmas or
Feliz Navidad.
Merry Christmas, guys.
Merry Christmas
Feliz Navidad también.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Totes pantos vidas.
เฮ้ยแม่รู้จักเพลง
I wanna wish you a Merry Christmas. But but this is wrong. I know the word is wrong, but I know the rhythm.
It's good, it's okay.
ฉันว่าแปลกๆแล้วกลางคืนแล้วใส่แว่นตาเนี่ยน้องฉัน
ไม่ หนูเป็นดีเจหนูต้องใส่แว่นดำ
อ๋ออุ้ยแต่มีต้นคริสต์มาสด้วยอ่ะ
กำลัง
คุณเจโซ
ได้แล้ว
ฮะ
เนาะ มีเป็ดอยู่ข้างบนอ่ะ
มีคิตตี้ด้วย
น่ารักมากพี่เบิ้ลมีไหม
เลิศนะ ไม่มีเลยครับ
ห้องพี่เบิ้ลไม่จัดเลยเหรอคะ
ไม่จัดเลยครับมีแต่ไก่อบ
พี่เบิ้ลเอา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 กระจกบานนั้นพี่พี่ซื้อกระจกบานใหม่ให้จริงๆบานนั้นไม่ได้เบิ้ลที่เบิ้ลใช้อยู่อะ
อุ้ยได้ค่ะได้ค่ะ
เต็มตัวมันหลอกมากเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเราจะให้อายดู
ทำไมอ่ะมันทำให้ดูดูผอมเหรอ
มันทำให้ดูผอม
Oh my god, that's the most fake mirror in the entire world. แบบบีบจนแบบหน้าแบบ
แปลว่าเราต้องไปทดสอบก่อนว่าแบบอันไหนไม่หลอก
ใส่ฟิลเตอร์
เอ้ยแล้วมีคอนเทนต์คริสต์มาสกันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มี
ฉันเห็นเอาห่วงแล้วฉันแบบ what
อ่า
ให้เลยอันนั้นให้เลย
เขาสุดทุกปีนะหัว
ทำไมถึง ทำไมถึงพวกคุณถึงไม่ง่วงง่วงค่ะแต่มาตามเบิ้ลพอตามเบิ้ลก็ได้รู้ว่าอายังอยู่
หนูก่อนไลฟ์หนูเห็นไอไลฟ์ด้วย
แล้วมีเรามีแม่ซื้อมาบอกอยู่แล้วว่าพี่เบิ้ลไลฟ์อยู่
โอเคพี่ขอวัดความ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
popular หน่อยนะ
หึ
คืออะไรอ่ะ
ไว้เพิกถอนก่อนต้องเล่นแบบเดี่ยว
หนูคนเดียวเหรอ
ตาย
Everyone was single.
อ๋อโอเค
Guys, Christmas. What is it? Christmas gift?
Christmas party Christmas party
Christmas gift. Mm.
Voy a poner candy si ganamos.
Oh, Mote candy.
มีคนบอกไม่หลับไม่นอนกันไม่ได้หลับไม่ได้นอน เลยค่ะ
Oh, like nice here. I know.
โอ
I'm so cold.
้
โอ้ทำไมพี่พี่ดูป่วยอ่ะ ทำไมจะได้ไล่ล่ะ Your sticker is so good, but why I look so like I look sick อะ
แม่ต้อง
Sick อะ
โอ้
ลิปสติกลิปสติก
What?
Sí voy a poner candy voy a poner candy.
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่จิ๊บขอบคุณคุณเบลครับ ขอบคุณพี่จิ๊บเชียครับขอบคุณคุณ
Now it's time three. You can send everything now.
เจ แอลเอ็น
It's time three.
J
Oh my God, I'm
Thank you มาติ
It's time three.
the last one.
ครับ
How do we know? I don't know.
Mommy sad.
No entiendo. No sé.
Mommy sad. Lila, why my husband?
I wanna wish.
My husband.
Elisa.
Thank you ฉันรักคุณ Thank
Gracias,
Why, Lila?
you so much everyone Thank
Elena.
Oh,
you
wait, guys, don't
Thank you Sia W Thank
wait,
Oh,
you Paul John Thank you
guys. If you want
well.
คุณวอต
to send anything, just send when it's
Thank you คุณเบ ล
Well.
time two.
Thank you Maple Update Thank
Okay, voy, voy a poner candy, voy
Time three.
you คุณจิก
a poner candy.
โอ้ยตายแล้วเบิ้ล
เกอร์ครับ
Sí.
โอ
เบิ้ลก็ยังแพ้
้
Le gusta Kiki, Nati.
อายอ่ะเอาจริง
Yo que sé, fácil.
จริงไอเขา so famous มาก
time zone time zone ปะเนี่ย time zone
ใช่ ใช่เขายังตื่นกันอยู่
Thank you
เป็นโรคโอ้ใครทำอะไรฉันใครทำอะไรฉัน
Oh thank you โอ้เป็น freight
อุ้ยทำไมถึง freeze ล่ะ
another freight
นี่ลำพังฉันก็แพ้อยู่แล้วยังมาพีฉันอีกเหรอ
ต้อง ต้องแข่งด้วยแม่ต้องแข่งด้วย
Thank you
ค้าง อุ้ยมีพลุปีใหม่ Feliz Navidad
อ้าวแล้วทำไมฉันไม่ค้างอ่ะ
Feliz Navidad ไม่รู้อ่ะ
Thank you
อุ้ย there's no goal หรอ ไม่มีเป้าหมายหรอ
Gracias todos. Morgana, Elena.
มันไม่มีเป้าหมายไลฟ์หรอคะ
Yes.
Thank you ครับ
Bien, Luisa, Luisa,
Lily help
T U L P J Thank you คุณ
gracias. Gracias,
Lila help
แซม Thank you คุณเบล
Siena.
Thank you so much for giving me a lot of gifts.
The freeze, the freeze. Thank you.
Help me guys
<laughs> Todo dice, vamos, Elena. Amarilis, gracias.
Help me Where's Aguang
Uh, Luisa, Miranda, gracias.
She's on live right now. She's um เฮ้ยภารกิจมา ทุกคน
Bonus mission thirty seconds. What is it?
Oh thirty second. Oh ticket.
วิปลดล็อกคูณสาม
Oh, time three. Multiply three ahorita.
Oh my <gasps> why you got a well?
Ganamos. Ponemos.
You got a well. So you're gonna be like, oh my God, I oh you're so strong.
Gracias. Ah.
One roses, guy.
Uh.
We need one roses.
Candy, candy, candy.
We need one roses.
Yeah,
Candy, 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 di, di,
Twenty roses.
uh,
di, di.
Twenty-three roses.
everyone
One roses.
Gracias, Amarilis.
One roses to achieve the goal.
What is this? What is the nine out of twenty-three below?
อุ้ยทำไมเบิ้ลได้
What is
rose เยอะมากเลยอะ
ใช่หนูได้โหลดเยอะมาก
Roses, roses,
ต้องให้
Thank you so much.
ต้องให้ ของขวัญจะหนึ่งชิ้นจากยี่สิบสามคน
roses. Target reach. Oh, okay. Okay.
Guys, are we going to achieve the goal?
Three point multiply three.
One roses หนึ่งกุหลาบค่ะหนึ่งดอกค่ะว้ายไม่บรรลุเป้าอ่ะใคร
Todos.
บรรลุบ้าง
No, todos.
Gracias, Em Luisa. Uy, ustedes necesitan
แล้วมีคูณสามแล้วฉันไม่ได้คูณสามอยู่คนเดียวอ่ะ อื
esto, ¿no?
อ
¿Queréis escuchar Candy, no?
งั้นขอบคุณครับทุกคน Thank you so much.
Jester girl,
Gracias.
And you guys so go to bed so late
hi Lulu, hi, hi.
¡Oh!
นะ
Feliz Navidad.
Oh my God, are we gonna lose?
Oh,
Thank you.
it's so cute.
Oh my god.
Come on, mommy's team, mommy's team fighting.
Oh, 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 oh.
Oh, thank you.
Feliz Navidad.
อุ้ย Merry Christmas. Ho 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 ho.
Feliz Navidad.
Wow, mommy team fighting, mommy team fighting.
Three point
Oh,
multiply three.
Lila, thank you, Lila, thank
thank you.
you.
Yes, multiply en español, no, no sé.
Lila, you're now twenty,
Thank you so much.
thirty-two.
Amarilis, Em Luisa, Elena, Morgana,
Big fan. Oh my God,
Erika. Gracias.
he's super strong. Who have card?
Luisa, gracias.
Wow!
Creo que viene
Oh, I love you so much.
el último tiempo
If
ellos.
if you can't beat I, it's fine, but just beat
Thank you ค่ะพี่จีเชียขอบคุณนะคะ
Mable.
ครับ
Gracias, thank you.
You Melina
Beat Mable.
Gatito,
Mable updated.
gatito, gatito.
Thank you so much.
Él es la mejor. Gracias. Ustedes son mejores.
Thank you, Lila. You're my number one right now.
Y mami, mami, mami chulo.
ขอบคุณค่ะ Everyone help นะ Help me, please.
Gracias, Petito. You guys freeze.
Thank you.
Freeze.
Yeah. Oh my God. Thank you. Who? Thank you. Who? Thank you. thirty seconds. Let's see.
Gracias. Ya, ya no, no tenemos, ya no necesitamos más.
Let's see. thirty seconds, guys. Mabel is so quiet.
Mm.
I'm so scared.
No.
Wow.
<laughs> Thank you.
Viene Mabel,
Oh, I feel so long time นะ
creo. El último. Pero ya creo que ya ganamos.
Yeah.
ฟีดฟีดนี่คืออะไรอะเราแพ้เหรอลูก
มันเหมือนเราอาจจะโดนฟีดไว้ว้าว Thank you.
Oh my God, Lila, thank you.
โอ้พี่ใหม่ อุ้ยแต่แล้วโอ้เย้
Oh,
Merry Christmas, Lila.
Gracias.
Merry Christmas
Merry Christmas, Merry
Feliz
ขอบคุณพี่จี
Christmas. I wish you
เชีย
Navidad.
have a great, great
ขอบคุณพี่เชียเบบี้ Thank you Lisa.
Gracias a Marilis,
Thank you
Christmas. Thank you for the Christmas
Morgana, Elena,
Luna. Thank you
gift
Elisa,
Belle.
นะ Thank you.
Erika,
Thank you
I
Nena,
Nong Sing. Thank you Mabel Updated.
haven't received the world for so long.
Enfi, Miranda, Belén
Thank you Sister. Thank you for
y
Thank you, Laila.
John. Thank you
De
Thank you, ฉัน
พี่หมีครับ
D G,
ชีวิตนะคะ
Thank you so much for giving me a lot of gift.
Dayan. Cinco mucho.
Thank you
And thank you all.
for
I
uh Christmas
Thank
cannot over.
gift.
Okay.
you.
Thank you, really also who also Alex you here.
Viva Latam, viva Latam.
Thank you. ไม่แข่งแล้ว You so strong I
Yeah.
เอ๊ะ
<laughs> Want to end the match.
ส่งคำขอออกจากการแข่งขัน You're so strong I
มัน
Anyway Merry Christmas นะคะ
time zone. Merry Christmas,
I'm going to sleep now.
Merry
Love you
Mommy.
Christmas.
guys.
นอนเถอะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย guys
อ๋อพี่ใหม่ไปแล้ว
พี่ไปนอนแล้วฉันก็ง่วงแล้วเธออยู่ยาวชัวร์
ไม่ยาวไม่ยาวฉันไม่เกินตีสอง
รอดูเลย
ได้ อันนี้เธอมานานแล้วเหรอ
มาสักพักแล้วเพราะว่ากลับมาถึงบ้านแล้วมันไม่ง่วงอ่ะ
อ๋ออุ๊ยมันดีดอยู่นะ
มันตื่นตอนขับรถไง
พูดเออจริง
อืมมันต้องตั้งสติมันเลยตื่น
ใช่แต่ตอนนี้เริ่มง่วงแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มละ
เริ่มง่วงแล้วเหมือนกัน ได้
ใจกับผมอะไรบางกว่ากันค่ะผมแล้วค่ะเริ่มละเริ่มบางแล้ว
โอ้ยงั้นเดี๋ยวลงหมายถึงว่าเดี๋ยวแยกไปบอกลาละแล้วเดี๋ยวจะไปนอนละ
ได้จ้าเจอกัน
โอ้ยคันมากเลยโอเคบ๊ายบายเธอ
บ๊ายบาย เจอกัน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคน Hi hi everyone วันนี้เราก็จะมาคุยกัน สักครู่นะ อืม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  ไป สวัสดีครับ Oh, thank you, thank you, oh, thank you for happy New Year's. Thank you so much. I would like to say Merry Christmas. Oh, today is your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I hope you have a great day on your birthday นะคะ ไม่ง่วงหรอครับ เริ่มง่วงแล้วครับ ใช่วันนี้ได้เจอเยอะแยะเลย แป๊บนึงนะทุกคน ยอมนั้นว่า Hi, Merry Christmas. Nice to see you today. Nice to see you. Thank you. จะไปแล้วเหรอคะ ใช่ที่จริง เพราะว่าเราก็ง่วงกันอยู่นะ ตลอดเวลา ฉันไม่ใจ Yes, I can do it. I just uh do a little bit work. So I prove it. I can do it. สวัสดีค่ะ จะมีห้องต่อไหมคะ ต้องรอดูนะ สวัสดีนะคะทุกคน เกือบหลับคาไลไหมใช่ วันนี้หนูกินเยอะมากทุกคน อาหารบ้านพี่ใหม่อร่อยมาก <gasps> Thank you คุณคุณชีนะชีนะ Thank you so much you give me a lot คิดถึงแคเบลว่ะใช่วันเสาร์นี้ จะไม่มีแคเบลแล้วนะ ก็ฝากด้วยนะคะ แปด อี พี นะ Thank you so much for giving me a lot of gift. Merry Christmas นะคะ I hope you uh you uh have a great day every day. มาไลฟ์ครับ Thank you Mavis. Thank you คุณเซเหนื่อยไหมคะวันนี้สนุกค่ะวันเนี้ยหนูแบบหนูชอบเหมือนหนูแบบตอนอยู่ที่บ้านอะวันนี้ใช่ไหมคะหนูก็จะเน้นแบบอุ้ยช่วยช่วยเก็บช่วยวางช่วยเติมอาหารอะไรเงี้ยค่ะหนูสนุกมากหนูชอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วแล้วแบบว่าหนูก็จะชินเวลาแบบไปไปไหนหนูก็จะแบบอุ้ยขอช่วยไหมคะช่วยไหมคะอะไรเงี้ยตลอดก็เลยชอบค่ะชอบทำ เลื่อนอยู่ถึงกี่โมงคะอีกแป๊บนึงก็ลงละครับเพราะวันนี้มันดึกแล้วนะทุกคนก็ต้องรีบไปนอนนะแต่สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะหนูไลฟ์มาสิบเก้านาที แล้วก็พอดแคสต์ตั้งแต่หนูเกิดเหรอ ได้เหรออือล้อเล่น ถ้าพูดถึงเรื่อง อ่า พูดถึงเรื่องวันนี้เลยละกัน ก็อย่างเช่นที่พี่ใหม่บอกเพิ่งบอกไปว่า เอ้ยทำไมเมเบิลดูไม่ joy ใช่ไหม ที่จริงไม่ใช่ไม่ joy นะหนู joy มาก หนูชอบมาก แล้วแบบเวลาแบบ แบบที่บ้านสมมติปกติเวลาเราบ้านพี่จัดงานใช่ไหมคะ พี่ก็แบบเราเป็นแบบพี่คนโตใช่ปะหรือแบบไม่พี่คนโตด้วยแหละ แล้วก็เป็นแบบที่บ้านก็จะเป็นแบบเมเบิลหยิบอันนี้มามาวางอ่ะเมเบิลไปถันอันนี้มาเหมือนแบบว่าจะเป็นระบบที่แบบเราช่วยกันทำจุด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 แล้วหนูก็ติดแบบนั้นมาแบบตั้งแต่เด็กจนโตจนแบบปัจจุบันก็ยังทำอยู่เวลาแบบที่มหาลัยหรือว่าที่ที่ที่แลบเรามีเอ่อเขาเรียกอะไรคะทำอาหารกินเลี้ยงกันอะไรเงี้ยก็จะแบบเน้นเป็นการทำด้วยกันแล้วเอามาแบบกินเอามาจอยเอามาเตรียมเนี้ยก็จะแบบหนูก็จะเป็นสายแบบพอเสร็จงานก็จะไปล้างจานเสร็จงานก็จะไปแบบเก็บของอะไรก็จะเป็นแนวนี้พอก่อนเริ่มก็จะไปเตรียมล้างผักล้างนู่นล้างนี่เตรียมเตรียมเตรียมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะแบบว่าก็จะชินวันนี้ก็เลยพอมีงานพี่ใหม่จัดงานเลี้ยงขึ้นมาใช่ไหมคะหนูก็จะเป็นแบบว่าอุ๊ยหนูอยากช่วยอยากทำหนูก็จะเดินอยู่กันทั้งวันค่ะแบบเติมน้ำแข็งเติมอาหารเข้าคอยเก็บของบนโต๊ะคอยอุ๊ยเอานี้ไหมคะหนูหยิบให้อันนี้อันนี้อยู่แบบนี้ก็เลยแบบพี่ใหม่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่จอยเลยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูจอยมากนะคะหนูชอบหนูก็เดินดูเดินดูไปเรื่อยๆสนุกสนุกเออแต่ว่าแนวคหกรรมปะตั้งแต่เย็บเย็บหมอนฟักทองอะ Thank you คุณคุณชิชิน่า you got you give me a lot thank you so much ขอบคุณครับแล้ววันนี้หนูกินเยอะมากอาหารพี่เขาอร่อยมากแต่ว่าหนูอะกินอันนั้นค่ะแบบชิมเค้กเยอะเค้กอร่อยมากแล้วหนูก็หรอแล้วพี่ใช้ iPad เปิดเพลงครับแล้วแล้วก็นั่นแหละแล้วก็แบบว่าพี่พูดถึงไหนนะอ๋อหนูกินเยอะมากแล้วแบบหนูชิมอันนั้นอร่อยอะที่เป็นแบบขนมปังรอบนอกแล้วก็มีไส้กรอกตรงกลางแล้วก็จิ้มกับ dip กับซอสอุ้ยอร่อยมากแต่อย่างอื่นกินแบบจุบจิบนะคะแต่ว่าอันนั้นอะจะกินเยอะกว่าอันอื่นก็เลยรู้สึกว่าวันนี้กินเยอะมากแต่หวังว่าวันคริสต์มาสนี้นะคะทุกคนก็จะมีความสุขมาฉลองวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ไปพร้อมๆกันนะถ้าหนูว่างเมื่อไหร่หนูก็อยากจะมาแบบเอ่ออวยพรปีใหม่กับทุกคนนะคะคิดส่วนขยับไหมคะยังเลยค่ะหนูไปนอนแล้วฝันดีนะจริงตอนนี้ดึกมาก แล้วหนูก็ แล้วหนูก็รู้สึกว่ากินเยอะ แล้วช่วงนี้หนูไม่ได้ไปออกกำลังกายใช่ปะคะ แล้วแบบมันก็จะกังวลนิดหน่อย จากกันครั้งนี้ วันนี้สนุกครับ วันนี้ทุกคนเป็นไงบ้างคะ What's your day today? It's quite good, right? And are you happy today? If you try it, I will hug you, okay? Merry Christmas. กินเยอะเหมือนกันค่ะวันนี้เนาะ วันนี้ถือว่าเป็นวันปล่อยจอยปล่อยใจของวันคริสต์มาสอีฟแล้วก็วันคริสต์มาสเป็นไง เป็นไง เป็นการปลอบใจตัวเอง ปลอบใจตัวเอง ใช่ พี่เป็นคนชอบฟังเพลงเศร้าอ่ะ <gasps> พี่จี๊บขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณครับสำหรับของขวัญ Merry Christmas ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะได้โปเตโต้ด้วยเหรอปะทุ่งออกมาขอบคุณนะคะขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับวันนี้พี่วันกลับบ้านไหนอาจจะไม่ได้กลับครับ เพราะว่าทุกคนอยู่อยู่โกทมอยู่เลยครับไหมครับสวยสนิทใต้ตา วันนี้พี่วันนี้พี่อาไม่แต่งหน้าให้นะคะ ก็พี่เขาก็จุดใต้ตาให้ จุดใต้ตา ก็หนูขออวยพรนะคะ หนูขออวยพรต่อซานตาคลอสละกัน ขอให้ซานตาคลอสมอบแต่ความสุขให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ให้หนูด้วย แล้วก็ขอให้รอบๆตัวหนู แล้วก็รอบๆตัวคนมีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม มีแต่สิ่ง happy happy อยู่ข้างๆ ข้างๆทุกคนตลอดไป ได้กินแต่ของอร่อย มีความสุขในทุกวัน สาธุเพียงขอพรครับ Love to see the back. Oh, thank you for watching, Melon. Thank you คุณจีจีน่า ที่หน้าตาเก๋มากขอบคุณครับ ไลฟ์ตอนนี้นอนตอนไหน เดี๋ยวจะนอนแล้วครับ ทุกคนก็น่ารักกับหนูตั้งเยอะขอบคุณนะคะ Thank you thank you so much for giving me a lot of gift. นี่ไงมา เปิดวันคริสต์มาสไปกับทุกคนนะคะ ก่อนหนูจะไปนอน แขวนถุงเท้ายัง เดี๋ยวจะไปแขวนถุงเท้า เพราะเมื่อกี้ขอพร ขอพรอันนี้ไปแล้ว ขอพรซานต้าไปแล้ว มีแฟนไซน์ค่ะเดือนหน้า Thank you คุณจีจีน่า Thank you คุณ Allison. Thank you so much. You guys give me a lot of gift. You guys, everyone give me a lot of gift. Thank you so much นะคะ ขอบคุณครับ Okay, it's almost two a m right now. Thank you so much for watching me today, and I'm happy to uh be the time the Christmas time with you guys before, yeah, no, I have to หนูต้องพูดว่าหนูดีใจมากๆเลยที่หนูได้ใช้เวลาวันคริสต์มาสณตอนตีสองกับทุกคนนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นวันที่แฮปปี้ของทุกคนนะคะ Merry Christmas นะคะ everyone. I love you guys so much. Thank you for supporting me and thank you for a lot of gift today, for a lot of like, a lot of share. Thank you so much, and I hope you have a great day today, and I hope you have a good night tonight นะคะ Thank you so much. Okay, bye bye. I have to say goodbye right now because it's so late right now to go to bed. Love you. Thank you. I love you guys so much นะคะ You like ไหมหน่อย หนูพูดจริงๆนะ ทุกคนน่ารักมากไหนๆนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับน้องพิง ขอบคุณคุณโรสครับในในครับในในครับ ขอบคุณนะครับ อ๋อแล้วก็ขอบคุณก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแบบ เพจต่างๆแฟนเพจแบบ เออ เขาเรียกว่าแฟนเพจไหมคะเพจของหนูแบบ Mable Official Mable Updated Mable แบบทุกอย่างเบิ้ลจีด้วยเบิ้ลจีมีหลายอันมากก็ขอบคุณนะคะ Mable ก็มีหลายอันมากก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกคนแบบว่าคอยแบบ คอยอัปเดตให้หนูคอย support หนูคอยแบบว่า เอ่อเป็นห่วงหนูในด้านต่างๆขอบคุณมากๆเลยหนู ก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีตอนนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะหนูก็จะแบบเอ่อพยายามเป็นเด็กดีทำตัวดีๆค่ะแล้วก็ตั้งใจทำงานเป็นความภาคภูมิใจของทุกคนนะคะแล้วหนูก็สัญญาว่าถ้าวันไหนหนูแบบตอบแทนทุกคนในสิ่งที่ในทางที่หนูทำได้หนูก็จะพยายามทำอย่างดีที่สุดนะคะก็คริสต์มาสนี้นะคะขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณแฟนเพจทุกเพจเลยแล้วก็ขอบคุณแบบพี่ๆทุกคนในชีวิตหนูพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนในชีวิตหนูที่ทำให้หนูมาถึงจุดนี้ขอบคุณมากๆนะคะ Thank you Bye bye Love you นะ Merry Christmas. I love you guys so much. I hope you have a great day. รักครับ รักนะ